ดู ดูแบบว่า
สวัสดีครับ วันนี้เรามาไลฟ์สั้น ๆ ครับ <laughs> ให้ชมครับ ให้ชม
เหลว
ว้าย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 
<laughs> ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรให้
ไม่มีอะไร
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> อะไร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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โผล่หน้ามาน้องโผล่หน้ามา
ค่ะ
ต่อไปดูหุ่นน้องใจหุ่นมันอย่างนี้ได้
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> น้องจำหุ่นสองตัวนี้ไว้นะ
<laughs> ไม่
สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ เพราะว่าเรามาเจอเจอพี่สองตัวเขากำลังเดินมา แล้วก็ แล้วก็มาเก็บภาพไว้ให้ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ไลฟ์สด แต่ตอนนี้เรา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 ยังไม่พบบรรยากาศเย็นๆ นี่เลยครับ
ร้อนไหมเนี่ย มองด้วยนะรถมาค่ะ
ให้ภาพเล่าเรื่องครับ
นู่นอยากเข้ากล้อง มีคนอยากเข้ากล้อง
มีคนอยากครับก็เอาน้องมา มาไป เอออย่าไปยืนตรงนี้
มีคนอยากเข้ากล้องค่ะ
<laughs> ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ดีใจดีใจเห็นแล้วเห็นแล้วเต้นเต้น
<laughs> เต้นเต้นเต้นให้ดูด้วยนะ
<laughs> ไอ้ยะเต้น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 
นั่นน่ะ
<laughs>
มาสิ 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 นี่คืออีกวิถีชีวิตของคนไทย
มาส่งพลังงานครับ ส่งพลังงาน ส่งพลังงานสั้นๆ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ที่ที่ไลฟ์ตอนนี้เราเรามาจอดเดี๋ยวทักทายเขา ให้ภาพเล่าเรื่องครับ ว่าที่นี่ที่ไหน <laughs> บ้านเราเองครับ บ้านเราเอง
บ้านเรามีช้างแล้ว
บ้านเรามีช้างแล้ว
<laughs> ไอตัวเล็กก็มอง
เอ
อยากอยากรู้จัก อยากรู้จัก
ออยากรู้จัก อยากรู้จักค่ะ เออ อะไรอะไรอะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันไหนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เดินมาหาด้วยนะ ชื่ออะไร เราอะ ชื่ออะไรเราอะ
<laughs> เออติดโซ่ติดโซ่
ชื่ออะไรเราอะ
ไอ้ไอ้อย่าอย่านะฮะ
ชื่ออะไรเราอะ
น้องเจงหรือเปล่า
ใช่เปล่า ใช่น้องแจงเปล่า
<laughs> ครบอย่างเนาะครบ
ครบไปแล้ว
ครบ